ชาวโพเพทัสมีแค่อาชีพเดียว ถ้าอยากจะมีอาชีพ คือวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราคือหาส่วนต่างของเงิน ที่เราไปแลกสกุลเงินอื่น แล้วได้เงินส่วนต่างตรงนี้เป็นเงินกำไร ไม่ใช่แค่เงินเดือน คุณมีเงินเดือนคุณก็ได้แค่เงินเดือนคุณก็จะรู้ว่าเงินเดือนคุณมีเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ แต่ส่วนต่างเนี่ยคุณสามารถทวีคูณได้ในหนึ่งปี คุณทำกำไรอย่างที่ผมสอนฟรีเนาะผมเนี่ยสอนฟรีนะ ยังมีอยู่ในวิดีโอ สามสิบสตางค์สิบครั้งสามบาทมันมากกว่าดอกเบี้ยในธนาคาร แล้วที่สำคัญ ผมสอนให้คุณเพิ่มมูลค่าของเงินสดที่ถืออยู่ เพราะว่าเงินมีความเป็นเงินเฟ้อ ถ้าเฟ้อผิดที่มันคือเงินด้อยค่า เงินคุณมีร้อยบาทวันนี้อีกเดือนหนึ่งปีหนึ่งก็ร้อยบาทหรือน้อยลง เขาเรียกว่าเงินเฟ้อแบบด้อยค่า แต่ถ้าคุณแปลงสภาพเป็นเงินสกุลอื่น มันเฟ้อเหรอ ยิ่งดี เอาเงินกลับมาเป็นเงินไทยจากแลกไปหนึ่งเหรียญยูเอ่อแพลหนึ่งแพล มันเมื่อก่อนสี่สิบ แลกกลับมาให้มันเฟ้อในไทยเพราะเราอยู่เมืองไทยมันกลับกลายเป็นสี่สิบสามบาท เรากำไรสามบาท ทำสิบครั้งก็กำไรสามสิบบาท เห็นภาพผมไหม ถ้าเราเฟ้อถูกที่เราจะรวย แต่เราไม่ได้เฟ้อเพราะเอาเงินของตัวเองที่เป็นเบสเป็นเงินมาตรฐานของเราในประเทศของเราแต่ละประเทศ มันเฟ้อ มันเกิด inflation high inflation เงินเรามันก็ด้อยค่าต้องใช้เงินจำนวนเยอะไปซื้อ แต่ถ้าเราแปลงสภาพเงินเป็นสกุลเงินอื่นที่มันแข็งตัวแล้วสภาพมันย้อนกลับ ให้มันเด้งกลับมาทำกำไร ตอนซื้อหนึ่งเหรียญ หนึ่งแพลเท่ากับสี่สิบบาทตอนนั้นใช้เงินสี่สิบบาทไปซื้อผ่านไปเจ็ดวันสิบวันมันขึ้นมาสี่สิบสาม สี่สิบเอ็ดบาท เรากำไรบาทหนึ่งถึงสามบาทอะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเรียนแบบกับผม มันไม่ได้กำไรแค่ตัวเลขที่เห็นหนึ่งบาทสามบาท มันกำไรทีเจ็ดบาทสิบสองบาทสิบห้าบาท เพราะมันมีวิธีการ วิชาฝากเงินต่างประเทศเหมือนกัน มันเป็นการฝากเงินต่างประเทศโดยที่คุณไม่ต้องไประดมเงินหาเงิน หาพันธบัตร คุณไม่ต้องระดม คุณไม่ต้องไปที่แลกเงิน คุณผ่านแอป แล้วโอนเงินไปมาจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่ง แล้วคุณก็เห็นเงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 ผมเนี่ยเป็นต้นแบบเลย ผมว่ามีผมคนเดียวในโลกใบนี้ที่พูดเรื่องแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศโดย ไม่มีความเสี่ยง เพราะผมสอนเรื่องให้คุณถือเงินสด เวลาคุณเป็นแลกเป็นสกุลเงินแพลหรือเงิน ยู เอส เงินมันยังอยู่กับกระเป๋าเราอยู่ ไม่ได้เอาเงินไปให้ใคร พอเวลามันทำกำไรไปแลกคืน ก็ยังได้เงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ แล้วเอาเงินกำไรไปกินข้าว แล้วกินมื้อเดียวด้วย อยากซื้ออะไรซื้อ เอาเงินกำไรไปซื้อ ถึงวันหนึ่งถ้าคุณได้เรียนไปแล้วเนาะ คุณรู้วิธีการทำกำไร คุณทำไม่กี่ครั้งคุณก็กำไรตลอดชีวิต เพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อไหร่ที่เงินเนี่ยมันกำไร มันจะไม่เคยขาดทุน เพราะผมสอนหลายๆเรื่องนะ คุณเอาเงินไปเพิ่มมูลค่าไม่พอ เพิ่ม value ให้กับเงิน แต่ผมสอนเรื่องของการจัดระบบการเงินให้ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ผมไม่เคยสอนใคร แล้วผมปวดเปิดเผยมาเมื่อสี่วันที่แล้ว แล้วผมยังไม่ได้ลบออก ใครอยากไปดูไปดูเลย เป็นวิทยาทาน นี่แหละ แค่นี้แหละ ถ้าอยากเรียนที่บอกนะ แลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ หรือเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม หรือวิชาสุดยอดของสุดยอดของโพเพทัส ต้องไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจ ผมยินดีจะสอน ติดต่อไลน์ดีโพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง หรืออยากจะดูดวงกับผม แฟนฉันชื่ออะไร ฉันจะได้แต่งงานกับคนชาติไหน จะรวยเมื่อไหร่ ฉันจะมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ล่ะ ฉันจะรวยมีเงินเท่าไหร่ วันไหน เดือนไหน ปีไหน พูดกันไปเลยดีกว่า มาดูดวงกับผม ตอนนี้ผมลดราคาด้วย ผมเป็น ผมคือหมอแกนกายสิทธิ์คือคนคนเดียวกันนะครับ หมอแกนโพเพทัสคนนี้คือหมอแกนกายสิทธิ์คนเดียวกัน ใครได้ดูกับผม โชคดีจริงๆ บอกได้ทุกอย่าง ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิด ยี่สิบห้านาทีสี่คำถาม หรืออยากจะดูกับลูกศิษย์ผมก็ได้ มีหมอพรทินี เมียผมเอง โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง